ในสมัยก่อนเนี่ยนะทุกคนพูดถึงโอกาสของการเรียนรู้มันเป็นเรื่องที่เราต้องสร้างมันขึ้นมา ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โอกาสต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยมันถูก created ไว้หมดแล้ว สวัสดีครับ ผมอาจารย์ภัทราวุธ เจริญรูปนะครับจากคณะภาษาและการสื่อสาร วันนี้นะครับอยากจะมาทำความเข้าใจกันในเรื่องของ sustainable development นะครับแล้วก็เรื่องของศาสตร์ในการสอนภาษาอังกฤษ หัวข้อที่ผมอยากจะนำไปพูดคุยกันในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องใกล้ๆตัว เรื่องที่เรากำลังจะพูดถึงก็คือ เราจะเรียนหรือว่าจะพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษอย่างไรในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับเพื่อให้นำไปสู่การพัฒนาที่เราเรียกว่ายั่งยืนนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยผมอยากจะทำความเข้าใจกันว่าไอ้คำว่าการพัฒนาอย่างยั่งยืนหรือว่า sustainable development ที่ว่ากันตรงนี้นะครับเริ่มต้นจริงๆมีคนพูดถึงกันมานานละแต่จะเริ่มต้นจริงจังตั้งแต่กำหนดเป็นกรอบตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า คำจำกัดความสั้นๆก็คือว่าเมื่อใดก็ตามที่เรานึกถึงการใช้ทรัพยากรในปัจจุบันที่มีอยู่อย่างจำกัดให้ดีที่สุดโดยไม่ไปเบียดบังหรือไปใช้ทรัพยากรในอนาคต และทำให้คนในอนาคตต้องเดือดร้อนนั่นเรียกว่าการพัฒนาหรือว่าการทำงานที่แบบว่ายั่งยืนนะครับ จึงเป็นที่มาว่าแล้วถ้าเราเรียนภาษาอังกฤษเราทำอย่างไรได้บ้างให้การพัฒนาเหล่านั้นเป็นการพัฒนาที่เรียกว่าเป็นการพัฒนาแบบยั่งยืน ทีนี้ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยอยากจะนำพามาสู่เรื่องของการตั้งกฎนะครับหรือว่าตั้งข้อกำหนดไว้ทั้งหมด สิบเจ็ด ข้อ ทั้ง สิบเจ็ด ข้อนี้มีความมุ่งมั่นนะหรือว่าตั้งใจด้วยกันก็คือว่าทำให้ประเทศชาติในโลกใบนี้นะเดินไปสู่การพัฒนาพร้อมกันซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศนะได้ตกลงแล้วว่าจะใช้การพัฒนาแบบยั่งยืนนี้ไปด้วยกัน โดยองค์การสหประชาชาตินะ ยู เอ็น United Nations ได้กำหนดโครงร่างขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า และจะเดินทางไปจนถึงปี สองพันสามสิบ ใช้กรอบระยะเวลาประมาณ สิบห้า ปีนะครับในการที่จะบรรลุเพื่อจะป้องกันหรือเป็นการไปสู้นะ combat กับเรื่องของความยากจนนะครับเรื่องของ climate change เรื่องของสภาวะอากาศต่างๆรวมถึงเรื่องของการศึกษาด้วยวันนี้ผมจะนำทุกท่านนะไปรู้จักเรื่องของข้อที่สี่ซึ่งคือเรื่องของการศึกษา พอเราพูดถึงเรื่องของการศึกษาสิ่งที่สำคัญก็คือเขาพูดถึงเรื่องของ QualityEducation Quality Education ไม่ได้หมายถึงแค่ว่าการศึกษาที่มีคุณภาพเท่านั้นนะครับแต่รวมไปถึงเรื่องของการกระจายการศึกษาไปสู่ทุกคนได้อย่างเท่าเทียมกันถ้าเราลองไป search ดูในคำที่เป็น keywords หรือคำสำคัญสำคัญเนี่ยในข้อที่สี่เราจะได้คำต่างๆมากมายเช่นคำว่า EqualOpportunity นะครับการศึกษาที่ทุกคนมีความเสมอภาคกัน EqualAccess การเข้าถึงการศึกษาโดยไม่มีข้อจำกัดหรือข้อแบ่งนะครับ equity นะครับ education InclusionandEducation การศึกษาที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังและข้อสุดท้ายคือ LearningOpportunity โอกาสทางการศึกษา LearningOpportunity คือโอกาสในการเรียนรู้นะในสมัยก่อนเนี่ยนะทุกคนพูดถึงโอกาสของการเรียนรู้มันเป็นเรื่องที่เราต้อง create เราต้องสร้างมันขึ้นมา คนที่ใช้ภาษาอังกฤษได้ดีในระดับโลกเลยนะครับ ก็คงหนีไม่พ้นแจ็คหม่า แจ็คหม่าเกิดขึ้นมาไม่ได้เป็น native speakers นะครับ แจ็คหม่าเกิดขึ้นมาเป็นชาวจีนถูกไหมครับ ก็มุ่งมั่นในการที่จะฝึกฝนทักษะภาษาอังกฤษ แจ็คหม่าขี่จักรยานนะจากบ้านเข้าไปในเมือง เข้าไปหลายกิโลเมตรมาก เพื่อจะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในโอกาสที่มีคนต่างชาติเข้ามาเยี่ยมชมเมืองจีน แล้วได้ใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารทำเช่นนี้เป็นประจำจนได้ภาษาอังกฤษขึ้นมา แต่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับเราเป็นเรื่องที่ต้องเรียกว่าโชคดีนะครับ เพราะว่าโอกาสต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันถูก created ไว้หมดแล้ว มันถูกสร้างไว้หมดแล้ว เพียงแต่เรานำมันมาใช้ให้ถูกต้องเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คำว่า LearningOpportunity โอกาสในการเรียนรู้เพื่อจะฝึกภาษาอังกฤษ ในมุมมองของอาจารย์จึงเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆ หากเรารู้จักนำตัวเราเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่ถูกต้อง ใช้แอปพลิเคชันที่เหมาะสม เข้าไปดูในช่องทางโซเชียลมีเดียที่ดี เป็นสื่อที่ใช้ภาษาอังกฤษอย่างถูกต้อง ทักษะภาษาอังกฤษของเราก็จะพัฒนาได้ไม่ยากเลยนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งปวงไม่ว่าจะมีการสร้างขึ้นมาแล้ว หรือเราต้องสร้างมัน ประโยคทองหรือเป็น golden rule ก็คือว่า practice makes perfect การฝึกนะเท่านั้นทำให้ทักษะภาษาอังกฤษของเราดีขึ้นแน่นอน ในช่วงถัดไปนะครับ อาจารย์ก็จะมาเล่าให้เราฟังว่าเราจะพัฒนาทักษะด้านต่างๆ ได้อย่างไรบ้าง โดยใช้นะแอปพลิเคชันที่มีอยู่แล้ว โดยใช้ช่องทางที่มีอยู่แล้วบนโลกโซเชียลมีเดียนะหรือสื่อสังคมออนไลน์ในการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษของเรากันครับ